สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาจ้าวันนี้อยากกินเมนูแซ่บๆยำขนมจีนจ้า ขนมจีนนะคะ ซื้อมาตะกร้าเล็ก ตะกร้านี้นะคะ 13 บาท นี่เลยวันนี้จะมายำนะคะ ก็จะมีหมูยอแล้วก็ปูอัดนะคะ หมูยอกับปูอัดนี้นะคะ สมพรนำไปอบมาแล้วนะคะ นี่ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เครื่องยำนะคะก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มีพริก มีกระเทียม มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำยำขวดนี้นะคะ อร่อยแบบง่ายๆเลยจ้า ยำขนมจีนนะคะเพื่อนๆ แซ่บๆนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็มาตำกันเลย เราก็ใส่พริกลงไปประมาณ 2 เม็ด กระเทียม 2 กลีบ นี่นะคะสมพรก็ใช้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้ำยำของเราใส่ลงไปอีกก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วยนะคะ ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกเลยจ้า ก็เป็นอะไรที่แซ่บๆนะคะ ยำขนมจีน สมพรก็จะไม่ค่อยได้ตำไม่ค่อยได้ยำกินบ่อยนะคะสำหรับขนมจีนจ้า ไม่มีน้ำปลาร้านะคะ วันนี้ มีแต่น้ำยำนะคะตำขนมจีนแซ่บๆจ้า เมนูกินเล่น เมนูกินกับข้าวนะคะ กินได้ด้วย ขนมจีนนะคะ สมพรชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ กินกับอะไรนะ แกงเขียวหวาน น้ำพริก น้ำยา แล้วก็ชอบกินเปล่าๆด้วยนะคะ ชอบกินมากเลย นี่นะคะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะตำแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไป แล้วมันก็จะอร่อยเองนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า น้ำยำขวดนี้นะคะ ใช้ยำสารพัดยำเลย วันนี้ก็เลยนำมายำนำมาตำขนมจีนนะคะ สมพรก็จะไม่ค่อยได้ตำกินบ่อยนะคะสำหรับขนมจีนวันนี้นึกอยากกิน บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนิดนึงนะคะ น้ำยำก็จะมีรสชาติครบอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมอะไรมากนะคะ ใส่หมูยอแล้วก็ปูอัดลงไปเลยนะคะตำแบบง่ายๆนะคะทำกินเอง ตำๆคลุกๆเคล้าๆไปนะคะ อร่อยแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็คลุกเคล้าลงไปแบบนี้เลย สีสันก็จะแดงแดงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ขนมจีนใส่ลงไป2จับ ที่เหลือก็เอาไว้กินกับ น้ำยานะคะ สมพรซื้อน้ำยาจากตลาดนัดมา ถุงหนึ่ง นี่นะคะก็จะแบ่งมา ตำขนมจีนนะคะ ใส่หมูยอแล้วก็ มีปูอัดด้วยนะคะ แซ่บๆเผ็ดๆ ตำๆลงไปเลยจ้า นี่นะคะเพื่อนๆง่ายมากๆเลย อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยก็ ดูสีสันนะคะเพื่อนๆ ตำกินเองนะคะ ง่ายๆ นี่จ้า ก็เริ่มที่จะเสร็จแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ตักใส่จานเลย นี่นะคะ เมนูกินเล่นแซ่บๆจ้า ตำขนมจีน ยำขนมจีน ใส่หมูยอแล้วก็ปูอัดนะคะ แซ่บๆ อร่อยๆจ้า วันนี้ก็จะกินกับแตงนะคะ ใครชอบกินขนมจีน มาทางนี้เลยจ้า เผ็ดแซ่บอร่อย ตำแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ นี่จ้า มาค่ะ มากินด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เมนูหน้าจะมีอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็จะมีเมนูหลากหลาย เมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดไปนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ